วัสดีครับวันนี้เราจะมา เรียนรู้ในส่วนของเรื่อง Control Valve PRV นะครับหรือชื่อเต็มๆก็คือว่า Pressure Reducing Valve นะครับแปลตามตัวเลยครับคือเป็นวาล์วลดแรงดันนะครับวาล์วตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการควบคุมแรงดันนะครับตัวฝั่งขาออกตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับโดยที่จะไม่สนใจว่าแรงดันฝั่งขาเข้าเนี่ยจะมากี่บาร์นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับแรงดันเนี่ยที่เราเซตเอาไว้เนี่ย อยู่ที่สามบาร์นะครับแรงดันฝั่งขาเข้าจะมาสี่บาร์หรือหกบาร์นะครับแรงดันขาออกเนี่ยก็จะยังคงอยู่ที่สามบาร์ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าของตัววาล์วลดแรงดันนะครับณตอนนี้นะครับ pressure อยู่ที่ประมาณสี่บาร์นะครับ เราจะทำการปรับหรือว่า control แรงดันฝั่งขาออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า บาร์นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ ดูจากตัวตำแหน่งของการปรับ ตัว pilot นะครับว่าถ้าเกิดลดแรงดันเนี่ยจะหมุนในทิศทางนะครับ ทวนเข็มนาฬิกาคือเครื่องหมายลบนะครับ ฝั่งด้านตามเข็มนี่คือเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ปรับไปตามตัวเครื่องหมายลบตัวนี้นะครับ ให้ดูสเกลของตัวเกจวัดแรงดันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาร์ครับ ค่อยๆปรับนะครับไม่ต้องรีบ พอตัวแรงดันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ตามที่เราต้องการนะครับเราก็ ทำการเอาน็อตตัวเมียตัวนี้ครับมาล็อกเอาไว้เพื่อกันตัว pressure มันคลาดเคลื่อนครับก็จะเป็น วิธีการตั้งค่าของตัว pilot วาล์วลดแรงดันครับแล้วก็มีเทคนิคนิดนึงครับในการตั้งค่าของตัว pilot ตัวนี้นะครับอัตราส่วนในการลดแรงดันเนี่ยเราจะลดแรงดันไม่เกินอัตราส่วนสามต่อหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่นฝั่งขาเข้ามาหกบาร์นะครับฝั่งขาออกที่ลดแรงดันเนี่ยเราจะลดแรงดันได้ต่ำสุดคือสองบาร์นะครับถ้าเกิดลดแรงดัน น้อยกว่านั้นอาจจะเป็น หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันจะเกินอัตราส่วนหนึ่งต่อสามเนี่ยมันจะมีผลเรื่องตัวความเร็วของน้ำหรือว่าวาล์วเนี่ยจะมีเสียงดังนะครับเนื่องจากว่าการลดแรงดันเนี่ยมันเกินสเกลที่เขาทำงานได้ถ้าเกิดว่าต้องการอย่างนั้นจริงๆนะครับแนะนำว่าติดวาล์วเป็นลักษณะอนุกรมคือต่อเป็นสองช่วงนะครับแล้วก็ลดแรงดันเนี่ยช่วงที่หนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปช่วงที่สองเพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของตัววาล์วนะครับและก็ประสิทธิภาพในการลดแรงดันด้วยครับต่อไปนะครับ เรามาดูรายละเอียดส่วนประกอบของตัววาล์ว PRV นะครับว่าประกอบด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับ จะเป็นตัว pressure gauge นะครับหรือว่าตัวเกจวัดแรงดันนะครับ pressure gauge ในส่วนของวาล์ว ลดแรงดันเนี่ยจะมีทั้งหมดสองตัวนะครับตัวที่หนึ่งนะครับจะเป็นตัว เกจวัดแรงดันในส่วนของฝั่งขาเข้านะครับว่า pressure ที่เข้ามาเนี่ยก่อนถึงไออยู่ที่หน้าวาล์วเนี่ยอยู่ที่กี่บาร์นะครับ ในส่วนของตัวที่สองนะครับเป็นตัว pressure gauge ที่วัดแรงดันหลังจากที่เรามีการปรับแรงลดแรงดันแล้วว่า อยู่ที่แรงดันที่เราตั้งค่าไว้กี่บาร์นะครับก็สามารถ ดูจาก pressure gauge สองตัวนี้นะครับต่อไปชิ้นที่สองนะครับก็คือจะเป็นตัวในส่วนของ needle valve หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวาล์วเข็มนะครับวาล์วตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการปรับความเร็วในการทำงานของตัว PRV ว่าต้องการให้ปรับลดแรงดันเนี่ยความเร็วในการปรับขึ้นลงเนี่ย เร็วหรือช้านะครับโดยปกติเนี่ยเราจะปรับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าถ้าเกิด ปรับให้มันทำงานมากเกินไปเร็วเกินไปเนี่ยก็จะเกิดในส่วนของ water hammer นะครับตัวต่อไปเป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับคือจะเป็นตัว Pilot Valve หรือเรียกว่าตัว Pilot Reducing Valve นะครับตัวนี้นะครับทำหน้าที่ตั้งค่าปรับแรงดันฝั่งขาออกนะครับเล้งการ ทำงานอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบ บาร์นะครับแต่ตัวเขาเองนะครับสามารถทนแรงดันได้ถึง สิบหก บาร์นะครับต่อไปนะครับ จะเป็นในส่วนอุปกรณ์ที่อยู่ด้านข้างของตัววาล์วนะครับ ครับตัวนี้คือเป็นตัว wire strainer นะครับทำหน้าที่กรองเศษวัสดุหรือว่า พวกเศษหินเศษทรายนะครับป้องกันไม่ให้ตัว เศษวัสดุนะครับมาตกค้างตรงบริเวณ pilot หรือตามแนวท่อที่เรามีการ wiring สายของตัวอุปกรณ์นะครับ โดยปกตินะครับ wire strainer ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการถอดล้างเนี่ยประจำทุก หก เดือน หรืออาจจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของน้ำนะครับ ต่อไปในส่วนของตัว ball valve นะครับ ball valve เนี่ยมันจะมีสองด้านนะครับจะเป็น ball valve ฝั่งน้ำขาเข้ากับ ball valve ฝั่งน้ำขาออกนะครับในส่วนของบริเวณฝั่งขาเข้านะครับถ้าเกิดเรามีการปิดตัว ball valve นะครับ มันก็จะทำให้วาล์วตัวนี้ครับไม่สามารถปรับแรงดันได้สมมุติน้ำมาสี่บาร์นะครับ pressure มันก็จะออกสี่บาร์เลยโดยที่ไม่ผ่านตัว pilot นะครับ ต่อไปนะครับ ball valve ฝั่งขาออกนะครับถ้าเกิดเรามีการปิดวาล์วปุ๊บ วาล์วมันก็จะหยุดการทำงานหรือว่าน้ำจะหยุดไหลผ่านตัววาล์วครับในส่วนของการติดตั้งเนี่ยเราจะ ติดตั้งได้ทั้งสองรูปแบบคือติดตั้งในแนวราบนะครับหรือถ้าเกิดพื้นที่ไม่อำนวยสะดวกเนี่ยเราสามารถติดตั้งแนวตั้งก็ได้นะครับโดยที่เราจะมอง ดูสัญลักษณ์คือลูกศรนะครับลูกศรเนี่ยจะมี ชี้นะครับ ทิศทางการไหลของน้ำนะครับผม ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าของตัว Pilot วาล์วลดแรงดันครับ